นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาพระอรหังอยู่นาภูมิเทพเทวดาเจ้าให้โปรดแก่กูลือเหลืองกระเดืองทั้งตองฟ้า และแผ่นดินกูจะว่าสิ่งใดกูจะทำสิ่งใดค่อยหลุดลือลือสิ้นโดยพระพุทโธนะโมโสทายา เลวะโอ เลวะโองานาโอเอ เลวะนาโอ นาโยลือ เลวะลือโย โอรัก เลวะรักโอ งาม ว่ารักนานาเจ้างามแล้วงามเอ้ยงามเอ้ย แล้วเรามาเล่นเรือตาเวอร์นอง
เวอนอ
ไอ้กลางคืนมาเป็นกับกลางวัน
ว่าเล่นเรือทาเวอนอออกให้คลื่นมาเป็นหน้ากับกลางวัน ว่ามาเป็น กับกลางวัน
งอว่าไกลลิงแต่ไกลกว้าง
เคยควาง
แต่เงาก็สีจางโดมาเป็นเรื
มาเวอเคยลิงเคยควางเอาก็สีช่างต่างเป็นเรือน
อน
สีช่าง ต่างเป็นเรือน
งอว่าเปื่อนบ้านก็นับปี
นับป
แม่นวลทีองสำลีโดแกนับเดื
มาเวอเพื่อนบ้านก็นับปีนวลทองสำลีนับเดือนสำลี
อน
นับเดื
แต่เงาก็สีจาง
อน
น้องแล้วก้าวมาเป็นเรือนได้เป็นแทนที่นอนนาน้องนะ
เงาก็สีจางต่างเป็นเรือนเป็นแทนที่นอนน้องนะ ที่นอนน้องนะ
แล้วคลานมาถึงวัดปีจาตั้งนะโมว่าอีทีปิโสภะคะวา
ครั้นมาถึงว่าตั้งนาโก ว่าอิติปิโสภะคะวา อิติปิโส ภะคะวา
แล้ว
ทางอา โพธิเจ้าไปตั้งอา องค์พระธรรมสำเร็จนาเจตคำพี สำเร็จ เจ็ดคำพี
แล้วอย่างง่ายตัดรู้ตาล่วงหนุ่มมือนามาเบียดเบียนลูกจะไหว้คุณตาตูกไปทางสี
ว่าอย่างไงศัตรูมาเบียนโลกอาหรือตาตูไปทางสี ว่าตาตูเกยไปทางส
ไหว้พระธรรมสำเร็จ
ี
น้องลอดตั้งเจ็ดคำปีเตมีอยู่ในร่างโดประกายา
โนพระธรรมสำเร็จเจ็ดคำพี ที่มีอยู่ในร่างพระกายาอยู่ในร่างเอ่ยพระกายา
แต่เรื่องพระธรรมผมงดไหว
งอนไว
นำโซภามกราบไหว้ดูเต่านี้นะ
้ เรื่องพระธรรมผมงอดไว้นั่งสุภาพกราบไหว้เท่านี้นะ กราบไหว้เท่านี้นะ
ที่นี่โยโกนผู้มานางไหว้โกนจะไหว้คุณบิดลประมาณดา
มาเวอย่อก่อนจะไหว้ก่อนไหว้คุณบิดรพระมารดาคุณบิดรดูพระมารดา
แล้วคุณพ่อวินัยโดผู้เป็นบิดลแต่แน่นอนนักแน่นโดดเป็นกวาง
พอวินัยเป็นบิดรอ่อแน่นอนนักเน้นดูดเป็นกว่า ว่านักเน้นดูนะเป็นกว่า
งามอนสิ้นคุณราชมารดา
มารดา
พระคุณทานนักวานโดดเป็นดิน
อาพรสิ้นคุณราชพระมารดาพระคุณทานนักกว่าดูดเป็นดิน นักหญิงกว่าดูดเป็นดิน
แล้วกลานมาระลึกถึงน้ำนมข้าวปนที่พอเกี่ยวแม่ไข่ลูกได้กิน
มาระลึกถึงน้ำนมข้าวปอนที่พอเกี่ยวแม่กายลูกได้กิน แม่กายลูกได้กิน
อย่างเอิดหน้ามองกว่าแต่กอมหน้าเละดินไม่ลืมสิ้นคุณบิดลประมาณดา
จะเอิดมองว่าคมเล่ดิน ไม่ลืมสิ้นคุณบิดลกับมารดาคุณบิดลกับมารดา
แล้วมาไหว้ครูโกนนักครูโทนนั่งซื้อแต่ตาเบลินจับมือไงผมรำโดรา
อายุนะครับมารับโพดด้วยนะครับ มาเวอครูก่อนครูสอนหนังสือเตตาบรื่นจับมือรำดูราดูจะมามือรำดูรา
แล้วมาไหว้ราชครูโดกลางควายจัดดีกาดหนนตรงจำลีไหว้เมตรีกงกา
มาเวอราครูของควายชาตรีนวลทองสำลีสีคงคาทองสำลี สีคงคา
แล้วมาไหว้ราชครูกงกา
คงคา
แต่แม่สีมาลาแม่ได้เป็นครูเด้อ
วราครู ของเรากาเมสีมาลาเป็นครูเดิมสีมาลาดูเป็นครูเดิ
แต่ย่อไหว้พอคุณโดรัตตา
ม โอจัตตา
พอเราตอนโดรามาแต่อ้วเอ้ยเอ้ย
ว่าคุณสีจัลทาพอเราโซดูรามาเทวมโซดูรา มาเทว
ตวายโยปิณฑาปะโตปริพุทโธ โส เนวะทวายนามัทยนามันดนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสะกายสะติติยายาภนายาวิหิงสุปรติยา ริยานุกังอายะเอ เตปุรานัญญเวทนังวติหังกามินาวัญญเวทนังดังอุปเตสะ ยาตจะเมภเวสติ ชตาจะปะสุวิหารจติอโยมกวดน้ำยะถาวริวังาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตตินังเวทานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันยันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัน โยสุขิติกายุโกภวะ วัฏนาเสเลสเนจังวัฏปัจจายโน โร ธรรม วัฏันติงายุวโน สุขัง ภาลังรัตนาทยานุภาเวนะรัตนาทยเต จะสะทุ จัพยาเวราโสกาสันโตโยปันทวังเทกังอันตราย เทเวนาสันโตอาเสสโตชยเสติตนังลา ภะกยังสุขังบาลังสริงายุชวันโดชบ กังวน ชยสวาสตวาสายังอายุจะเจวเส ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทา ตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธังภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง วตาสัพ สังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
แล้วแม่สีมาลา แม่เงอหน้าแม่เป็นครูเดิมได้เพิ่มเติมครูลังกลางโตมา
แม่สีมาลาเป็นครูเดิมมาเพิ่มเติมครูลังกลางโตมา ครูลัง กลางโตมา
แล้วเจ็บร้องหัวจางตั้งเจ็บตามหัวเจียกแล้วจำง่ายลูกโรงนางเรียกอา
12หัวจาง13หัวเจียกจะไม่ลูกรองนางเรียกอา ลูกรองนางเรียกอา
วายตาพรานติบเต็ม ปองหน้าปอพรานเดินดงวายพระยาพรานปงปอได้เดินป่า
พระที่พระเทพนาพอได้เดินดงไว้อย่าพระพงผู้เดินป่าอย่าพรานพงเอ๋ยผู้เดินป่า
นางวายพรานบุญแต่พรานคุณรึกพระปอพระจำนำนางองค์พระราชครู
เลโนพระบุญนั่นเลคุณฤาษามาประจำนำนาราชครู วานมานา ราชครู
แล้วตาโลกปิดพระตาลวงนาลงบาทบทในไงเต่าถอยเมตตามากินด
งาพิตาพระตรงมาบทเนยเท่าเทยเมตตามาเห็นดู
ู
โอเมตตา มาเห็นด
พอูพระจำนำนาตาลวงนาพระราชครูง่ายมาอยู่เนื้อกล่าวนาพระกีสา
มาประจำนำนาองค์พระราชครูง่ายมาอยู่เนื้อกล่าวพระเกศา เนื้อกล่าวพระเกศา
แล้วลูกนางสั้นรัดรื่นถึงพระราชนาจากครู
ยังทำได้พี่หลวง ตาบลื่นแล้ว
ได้โรงการราชครูนายเทียตาวนี่แล้วไงโกรธเกลียวด้วยปริงประกาศ
ว่ากอดเกลียวด้วยปริงดูประกาศมากอดเกลียวด้วยปริงกาตา
วายบริเตียวพระภูมินางนากาพระภูมิมางาลาบมางาเจย
พระภูมิมาลาบตามาเจยพระภูมิมาลาบมาเจย
นางไหว้แม่โพกัดสวัสดีตรณีเหนือเย็นแม่ผู้เป็นเยย
ธรณีเนื้อยินแม่ผู้เป็นเยยธรณีเนื้อยินแม่ผู้เป็นเยย
พระภูมิมางาลาพระภูมิมางาเจยวันนี้ใจโตโมตนา
โอวันนี้ใส่โซโมทนาวันนี้ใส่โซโมทนา
และตาตรงนี้มันองค์ตุงอาจารย์ ผมก็ยกโรงรำมาดูรา
ลำก็ยกรุงนะมาดูราหนุ่ยก็ยกรุงมาดูรา
จากก็ตีตังเจียนผมก็ตีตังจานแล้วตีตังปรมัตนาพระบิดา
โอตีตังปรมาตพระบิดานาตีตังปรมาตพระบิดา
อามนทินโรงนี้โรงรำก้องกาก็ง่ายสวัสดียามีเปย
ก็ง่ายสวัสดียามีเปยก็ง่ายสวัสดียามีเปย
แม่มากลุ่มการง่ายละเอียดแล้วกันตั้งสะเดียดและจังเลย
มากันตั้งสะเดียดและจังเลยมากันทางสะเดียดและจังเลย
ก็ง่ายโชคดีแต่มีลาปนใจเรื่องป่วยเรื่องเปยยามีมา
เรื่องป่วยเรื่องเปยยามีมาว่าเรื่องป่วยเรื่องเปยยามีมา
แล้วจากการตัดทิศปุ่มหนังการตักจนแล้วเที่ยวตรงลงหุ่นบนประวีงา
มาเที่ยวทองลงหุ่นบุญประวีอามาเที่ยวทองลงหุ่นบุญวีอา
ที่อยู่ตามมวยหรืออยู่ตามน้องตามจงระว่างทางที่ปุ่มมา
ว่าตามช่องระว่างทางพุ่มมาตามช่องระว่างทางพุ่มมา
นางไหว้พระเมเกตันผู้เป็นเจ้าตันเต่าอยู่กว่าวัดกลางปลา
ว่าท่านเต่าอยู่กว่าวัดกลางปลาท่านเต่าอยู่กว่าวัดกลางปลา
อีกตั้งเจ้าโรนหรือว่าเจ้าตรังตาเบิ้นแก้วตาเบิ้นวังปลูกกงกา
ตาเบิ้นแก้วเบิ้นวังครูกงกาตาเบิ้นแก้วเบิ้นวัง ครูคงคา
แล้วมาไหว้ทักทิศโดงอันดิ่งยวดปุ่มไหว้ตาตวดตุกศาลา
มานั่งไหว้ตาทวดไปถูกศาลาผมนั่งไหว้ตาทวดไปถูกศาลา
นางไหว้ตาล่วงปนตาล่วง วัดกา วัดกาโอตายไอ้อยากไอ้ใหญ่ก้าวมารักษา
ง่ายอยากให้ยายก้าวมารักษาดูง่ายอยากให้ยายมารักษา
ต้องเล่งไม่ได้ยินกันนั้น สักทิศบอกในกลางเวงามาช่วยกุมโบยนากันเปย
มาช่วยคุมพุยกันเปยก็มาช่วยคุมพุยดูแลกันเปย
มากุมกันไอ้ละเอียดแล้วกันตั้งสะเดียดและจังเลย
มากันทางเสดียดและจังเลยมากันทางเสดียดและจังเลย
ขึ้นเจอว่าป่วยกับเปย
สวยโล
อย่าก้าวไกลเย้ยลูกเลยนะ
อ๋ออย่าก้าวไกลเย้ยลูกเลยนะอย่าก้าวไกลเย้ยลูกเลยนะ
แต่งานผมตั้งสิบยกขึ้นต่างว่างแสง
มาทางสิบยอดทางว่างแส
อย่าวายแค่ต่างโตใจ
โตสา
ก็ใหญ่ไปโต
ไปโต กว่า
ว่า
วายเกโตสายใหญ่โตกว่ามานังวายเกโตสาย ใหญ่ไปโตกว่า
วายโบธินาถองค์พระรัตดาพุทธังธัมมังพระสังฆาโยวายครูอาจารย์
ไหว ครูอาจารย์พุทธังมังสังฆาไหวครูอาจารย์พุทธังธัมมังสังฆาเดดองไหวครูอาจา
จะไหว้กุณศิลาองค์พระบารมีแต่ยามเวลากาปานี
รย์ ปานี
นางไหว้พระคุณตา
พระคุณตานเวลาปานีไหวคุณตานยามเวลาปานี นางไหวพระคุณตาน
แต่โปรดอยากปากราช่วยพยาบาลแต่บวกศัตรูและหมู่มาร
ก็ไปผ่านลบเลกนี่ทาละโตมูมานลบเลกนี้
ไอ้ไปพานลอบหลีกนี้
ทางศัตรูมูมานไปผ่านลบเลกนี
ไหว้เท้ดาตุกจังหวัดในจันกว่ากรอบแต่ตุกจองจันตุกกันตุกกบ
รอบจะโลกีจองจันกันก็รอบโลกีจองจันกันก็กันดีรอบจะโลก
รอบจะโลกี แต่ดาวเวทรุอันนาบอเธอบัญชีจะไหว้รุอันยามุนี
ี โมลี
โยวายรุสีโร
ฤาษีส้มสุวรรณโมลีรูสีส้มนางวายสุวรรณโมลีนางวายรูสีส้
ตั้งพระบวชพระเรียนหน้าประจำเนี่ยนักนางไหว้ลายหลักแล้วขององค์พระบาทพบนางกาพระยาโย
ม มนากาพระยายมไหว้หลักพระบาทการพระยายมนางไหว้ลายหลักองค์พระบาทนางกาพระยายม
ไหว้เทพโมรีโพฤษีเจ้ากลมแต่ยกอัตตาแล้วขึ้นตังบัง ม
ไป
ทุกเวลา
ทุกเว ลา ถ้าบางคมไปทุกเวลา ถ้าบางคมไปทุกเวลา
ไหว้ปอตันในโบสถ์ไหว้ปอตันในบัวนางไหว้ปอตันเจ้ากลัว ปอ
หัววัด
วัววัด วา
วา พ่อตาเจ้ากลัวหัววัดวานางวายพ่อตาเจ้ากลัวพ่อเอ๋ยหัววัดวา
ไหว้ปอตันนมและรักติดเตนี้แต่ได้เบิกร่างกลางตี
สร้างท
ปอีนานนักนะ
แค่นักนา เบิกรางสร้างทีนั่นนักนาพอได้เบิกรางเอาสร้างทีก็เลยนั่นนักนา
ไหว้ตั้งพระโลพระโกพระกุฏเตอยู่บนโกฏนบนเต
บลท
ปอี
บลซาลาบลกดบลตีบลซาลาเลดูบลกดบลตีว่าเลยบลซาลา
บนพระลา ไหว้หลวงพ่อตัวตันโยวัดจะง่ายแต่เจิญวิญญาณพ่อตันไกล พ่อตันมารักษา
มารัก ษา วิญญาณฐานกายฐานมารักษาเลดูวิญญาณพอฐานกายพอเนือมารักษา
ไหว้พ่อตันร่มบาทในกาไปทุกวันแล้วก็ง่ายตัดง่ายเรียก
ให้เรียง
พ่อเกียงข้าวมา
เคียงก้าวมา ง่ายทัดในเรียงแล้วเคียงก้าวมาเลดูง่ายทัดละง่ายเรียงให้เคียงกันก้าวมา
แล้วการกูนมันนานนักอินมันจักจาง ไอเด็กมันรำตาไหว้เทวดาเติดเจ้าอาม อามเอ้ยอามเอ้ย
โอ้แล้วว่าโอ้ แล้วโอ้